เรื่องย่อไฟล้างไฟ เมื่อไฟแค้นที่สุมอกของผู้เป็นพ่อทำให้หัวใจของลูกอย่างลีลาต้องตกนรกทั้งเป็น หญิงสาวจึงทุ่มทั้งชีวิตเพื่อผลาญความสุขของศัตรูด้วยการแก้แค้น หวังเพียงให้พ่อได้พบกับความสุขสักครั้ง แต่เกมนี้ไม่ง่ายเหมือนความกตัญญูของนรุตเป็นเกราะป้องกัน และพร้อมจะฟาดฟันกับทุกคนเพื่อปกป้องครอบครัว เมื่อเกมของความแค้นกลับจุดไฟรักในหัวใจของเขา เขาจึงต้องทำทุกอย่างเพื่อดับไฟแค้นในหัวใจครั้งนี้ ด้วยความรักที่หญิงสาวมิอาจต้านทาน นรุต เดชาเลิศรัตน์ ซี อี โอ หนุ่มหล่อธุรกิจโรงแรม ถูกเรียกตัวกลับจากการเดินทางพักผ่อนบนดอยสูงทันที เมื่อนายสิริผู้เป็นบิดามอบงานด่วนให้ทำ ระหว่างจากลงจากดอย นรุตเจอกับรถบัสนักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุ นรุตได้พบกับภาพหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังเข้าช่วยเหลือเด็กๆ ออกมาจากรถบัสที่กำลังมีน้ำมันรั่วออกมา นรุตรีบเข้าช่วยเหลืออีกแรง เพื่อให้ทุกคนรอดจากระเบิดได้ทันเวลา นรุตสนใจอยากทำความรู้จัก แต่ก็ได้แค่รู้ชื่อของหญิงสาวคือลีลา ครอบครัวเดชาเลิศรัตน์ของนายสิริและนางกัลยา มีลูกทั้งหมดสี่คน ณรัล พี่ชายคนโต นรุต ลูกคนที่สอง ศตวรรษ ลูกชายคนที่สาม และสิรินทรา ลูกสาวคนสุดท้อง กิจการทั้งหมดของเดชาเลิศรัตน์ควรจะถูกแบ่งเป็นสี่ส่วน แต่ศตวรรษปฏิเสธที่จะทำธุรกิจเพราะเป็นคนรักในเสียงเพลง และกำลังจะเป็นศิลปินในค่ายเพลงค่ายใหญ่เพื่อออกอัลบั้มเร็วๆนี้ ส่วนสิรินทราที่ไม่มีงานการใดๆ นอกจากเป็นเซเลบรับเชิญตามงานสังคม ทำให้ณรัลคิดว่าในฐานะเป็นพี่ชายคนโต ตนควรจะได้รับผู้ครอบครองกิจการทั้งหมด แต่สิริกลับแต่งตั้งนรุตขึ้นเป็น ซี อี โอ บริหารโรงแรมในเครือทั่วประเทศ ณรัลผิดหวังและยิ่งเกลียดชังนิรุตมากขึ้นเมื่อนรุตจับได้ว่านรัลดึงพนักงานบางส่วนให้มาเป็นพวกของตนและทำการยักยอกอย่างลับๆ ณรัลโกรธแค้นที่เสียผลประโยชน์ไปไม่น้อย ตัดสินใจจ้างมือปืนมาเก็บนรุต แต่นรุตเอาตัวรอดมาได้อย่างหวุดหวิด เมื่อเรื่องถึงนายสิริและนายสิริเห็นความโหดเหี้ยมของนรันและเป็นห่วงความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัว สิริคิดจะตัดขาดนรันออกจากครอบครัว แต่เพราะนางกัลยาที่รักและผูกพันกับนรันมาก จึงขอร้องให้นายสิริยกโทษให้ นายสิริจึงทำได้แค่ส่งนรันไปอยู่ต่างจังหวัดเพื่อดูแลกิจการรีสอร์ทเล็กๆ ทำให้นรันแค้นใจมากขึ้น นรันปะทะนรุตอย่างรุนแรง ประกาศว่าจะทวงสมบัติและอำนาจจากการบริหารทั้งหมดที่นรุตแย่งชิงไป นรุตพยายามจะอธิบายว่าไม่เคยอยากได้แต่นรันไม่ฟัง ลีลาเริ่มดำเนินแผนการแก้แค้นตามความต้องการของชลัม ผู้เป็นพ่อที่โกรธแค้นตระกูลเดชาเลิศรัตน์โดยมีมัสยาผู้เป็นป้าสนับสนุนเห็นดีตามชลัมทุกอย่าง ลีลาพาวัลลภาและดลฤดี เพื่อนสาวที่คบกันตั้งแต่ไฮสคูลและเป็นหุ้นส่วนในธุรกิจเข้ามาติดต่อเช่าพื้นที่โดยมีหาญกล้า ผู้จัดการบริหารพื้นที่โรงแรมและควบตำแหน่งสามีของสิรินทาคอยประสานงานและคอยหาโอกาสจีบลีลาอยู่เสมอ เมื่อนรุตได้เจอกับลีลาอีกครั้งก็ดีใจมาก ลีลาค่อยๆเดินหน้าสานสัมพันธ์กับนรุตอย่างช้าๆ เหมือนหนามที่ค่อยๆเซาะเข้ากลางหัวใจนรุตด้วยการขอคำปรึกษาจากนรุตในเรื่องธุรกิจ ในเวลาที่อยู่กับนรุต ลีลาจะเป็นตัวของตัวเองและรู้สึกได้ว่าทั้งคู่มีความคิดและการใช้ชีวิตที่เข้ากันได้ดี นรุตก็ให้การตอบรับกับลีลาดี จนวรรณภายังแปลกใจเพราะรู้ว่าในแวดวงสังคมนรุตขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ชายเย็นชา แต่ความพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตาและฐานะทำให้สาวๆต่างพยายามจะเข้ามาสานสัมพันธ์อย่างไม่ขาดสาย ไม่เคยมีใครที่จะได้รับความสนใจและมัดใจนรุตมากเท่าลีลา ลีลาสนิทสนมกับเดชอดุล ผู้บริหารโรงแรมคู่แข่งของนรุต เพราะดล พ่อของเดชอดุลมีศักดิ์เป็นพ่อบุญธรรมของลีลา ดูแลเธอมาตั้งแต่เด็ก เดชอดุลจึงหลงรักลีลา และยอมทำทุกอย่างเพื่อลีลา เดชอดุลคอยตามขวางไม่ให้ลีลายุ่งเกี่ยวกับนรุต เช่นเดียวกับภารดี เพื่อนที่แสนดีของนรุตที่แอบหลงรักนรุตมาตลอด ก็ไม่ชอบในพฤติกรรมยุ่งกับผู้ชายหลายๆคนของลีลาเช่นกัน ยิ่งเมื่อเดชอดุลเจอกับภารดี ยิ่งไม่ชอบหน้า ทั้งคู่คอยที่จะท้าทายและหาเรื่องทะเลาะกันตลอด แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นเพื่อนที่ปรึกษาปัญหาหัวใจกันและกัน ขณะที่นรุตกำลังมีความสุข แต่ภายในบ้านเดชาเลิศรัตน์ต้องเจอพายุอารมณ์ของสิรินทาที่กำลังปั่นป่วนอย่างรุนแรง เพราะรู้สึกว่าหาญกล้าเย็นชาไม่สนใจเธออย่างที่ควรจะเป็น ซึ่งแท้จริงแล้วหาญกล้ากำลังติดพันลีลา นรุตพยายามเตือนหาญกล้า แต่หาญกล้าปฏิเสธและโทษว่าเป็นความฟุ้งซ่านของสิรินทาที่คิดไปเอง งานวันแกรนด์โอเพนนิ่งบริษัทของลีลา ครอบครัวเดชเลิศรัตน์ทุกคนยกเว้นสิรินทาต่างต้องมาร่วมงานเพื่อเป็นเกียรติและโปรโมทโรงแรม มีการเปิดตัวลีลาที่สวยเร่าร้อนจนสะกดทุกสายตา แต่นั่นไม่ใช่ไฮไลท์ที่สำคัญของงานที่ลีลาเตรียมไว้ จนกระทั่งสิรินทาปรากฏตัวขึ้นและพุ่งเข้ามาที่เวที อาละวาดกวาดราวกับคนบ้าด้วยความหึงหวง จะตรงเข้ามาทำร้ายลีลา แต่ลีลาหลบพ้นจนสิรินทาต้องถลาลงกลางสระน้ำจังหวะเดียวกับเปเปอร์ชูตหลายสีสันที่ถูกยิงออกมาใส่สิรินทาราวกับเป็นการจบโชว์ที่ถูกตระเตรียมไว้จนทำให้งานในค่ำคืนนี้กลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งที่ทุกคนต้องพูดถึง ข่าวหน้าหนึ่งที่สิรินทากลายเป็นตัวตลกในสังคม ทำให้กัลยาที่รักชื่อเสียงหน้าตายิ่งชีวิต โกรธมาก แต่แม้จะโกรธแค่ไหนกัลยาก็ต้องพ่ายแพ้ด้วยความใจอ่อนกับลูกสาวอย่างสิรินทา เพราะสิริกับกัลยาตามใจสิรินทาจนเสียนิสัย และไม่เคยขัดใจในทุกสิ่งที่สิรินทาต้องการแม้แต่การแต่งงานกับหาญกล้าที่มีตำแหน่งเป็นแค่พนักงานโรงแรม การปรนเปรอจากหาญกล้าทำให้สิรินทาลุ่มหลง และยืนยันที่จะมีสามีเช่นหาญกล้า แม้คนในครอบครัวจะไม่เห็นด้วย เพราะรู้แก่ใจว่าหาญกล้าไม่ได้รักสิรินทามากไปกว่าเงินทองของเดชาเลิศรัตน์ สิรินทามีอาการคลั่งรายวันทุกครั้งที่ลำไพ เลขาของหาญกล้าที่ควบตำแหน่งสายสืบจำเป็นคอยรายงานสดความใกล้ชิดของลีลากับหาญกล้าอย่างละเอียด ทุกรูปแบบ สิรินทาพยายามจะให้สิริกับนรุตยกเลิกสัญญาเช่าพื้นที่และไล่ลีลาให้พ้นจากชีวิตหาญกล้า นรุตปฏิเสธเพราะมันเป็นเรื่องของธุรกิจ นรุตเชื่อว่าลีลาไม่เคยทอดสะพานให้กับหาญกล้าอย่างที่สิรินทากล่าวหา เพราะยิ่งทำความรู้จักมากเท่าไหร่ นรุตค้นพบว่ามีแต่ความอ่อนโยนและการวางตัวที่ดีงามของลีลา ส่วนหาญกล้าที่มีพฤติกรรมเข้าขั้นสำส่อน โดยมักใช้ความเป็นลูกเขยของเดชาเลิศรัตน์ในการใช้อำนาจและล่อลวงพนักงานในออฟฟิศจนทุกคนต่างรู้ดี พนักงานสาวๆต่างต้องผ่านมือหาญกล้าเกือบทุกคน โดยที่ต่างก็ช่วยกันปกปิดเพราะรู้ฤทธิ์หึงของสิรินทาดี ทุกครั้งที่สิรินทาต้องปะทะกับลีลา สิรินทาต้องเจอกับความร้ายลึกของลีลาจากวาจาเชือดเฉือนจนเขย่าประสาทสิรินทาให้พุ่งทะลุจุดเดือด แต่ทุกครั้งคนที่ผิดจะกลายเป็นสิรินทาเสมอ สิรินทาพยายามจะบอกเล่าความร้ายกาจของลีลาที่ทำกับสิรินทาในเวลาลับหลังใครต่อใคร และยืนยันว่าลีลาประกาศจะแย่งหาญกล้าไปจากสิรินทาให้นรุตฟัง แต่นรุตเชื่อในความประทับใจแรกในสิ่งที่นรุตเห็น และเชื่อมั่นในความดีในตัวของลีลาอย่างไม่มีข้อแม้ นรุตถลำลึกในเสน่ห์ของลีลามากขึ้นทุกวัน และตัดสินใจขอลีลาแต่งงาน ลีลาดีใจมาก แต่กลับต้องช็อกเมื่อนรุตตัดสินใจบอกความลับว่าความจริงแล้วนรุตไม่ใช่เชื้อสายที่แท้จริงของบ้านเดชาเลิศรัตน์ นรุตและนรันเป็นลูกที่ขอมาเลี้ยง แต่หลังจากนั้นไม่นานกัลยาก็ตั้งท้องศตวรรษและสิรินทา แต่สิริก็ยังคงเลี้ยงดูนรันและนรุตเหมือนลูกชายแท้ๆ นรุตซาบซึ้งและพยายามจะดูแลครอบครัวเดชาเลิศรัตน์ให้มีความสุข เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของสิริ นรุตไม่เคยหวังสมบัติของสิริ และให้สัญญากับลีลาว่าจะใช้ความสามารถที่ตนเองมีอยู่ดูแลลีลา และวาดหวังจะสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์กับลีลาอย่างมีความสุข นรุตตัดสินใจจะพาลีลาไปแนะนำกับทุกคนที่บ้านอย่างเป็นทางการ ในฐานะคนรักของนรุต ลีลาเองก็รักนรุต แต่เมื่อชลัมรู้เรื่อง บังคับให้ลีลาเลิกกับนรุต เพราะต้องการให้ลีลาแต่งงานกับทายาทที่แท้จริงของเดชาเลิศรัตน์เท่านั้น ซึ่งก็คือศตวรรษ ลีลาติดต่อขอเป็นสปอนเซอร์ให้กับศตวรรษที่กำลังจะได้เป็นศิลปินของค่ายเทปที่มีชื่อเสียง และเอาตัวเข้าใกล้ชิดด้วยการเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอ ให้กับซิงเกิลแรกของศตวรรษ ลีลารู้ดีว่าศตวรรษ ต้องอยู่กับแม่อย่างกัลยาที่พยายามจะผลักดันให้ศตวรรษทำงานของครอบครัว แต่แต่ศตวรรษไม่ชอบ ในขณะที่สิรินทาก็เป็นผู้หญิงเอาแต่ใจที่ทำให้คนใกล้ตัวต้องร้อนใจได้ตลอดเวลา ลีลาจึงเข้าใกล้ชิดศตวรรษในรูปแบบของพี่สาวที่เข้าใจในความฝัน และเป็นผู้รับฟังให้คำปรึกษาทำให้ศตวรรษตกหลุมเสน่ห์ของลีลาจนถอนตัวไม่ขึ้น นรุตกำลังจะบอก กับครอบครัวเรื่องที่จะแต่งงานกับลีลา แต่สิ่งที่นรุตหวังต้องพังทลายเมื่อลีลาปรากฏตัวในฐานะคนรักของศตวรรษ ศตวรรษประกาศว่าจะแต่งงานกับลีลาให้เร็วที่สุด สร้างความตกตะลึงให้กับทุกคน นรุตพยายาม ทวงถามความจริงจากลีลา แต่กลับได้รับคำตอบที่แสนเจ็บปวดเมื่อเหตุผลที่มีเพียงข้อเดียวคือนรุตมีแต่ตัว และคนฉลาดอย่างลีลาต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง สิรินทาคัดค้านสุดตัว แต่ศตวรรษก็ยืนกรานที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ความรักลูกทำให้สิริกับกัลยาจำต้องตามใจศตวรรษ ภายในบ้านบรรยากาศความขัดแย้งรุนแรง ลำไพก็เป็นตัวป่วนอีกคนเพราะต้องการแย่งหาญกล้า ให้เป็นของเธอคนเดียว จึงคอยส่งคลิปของลีลากับหาญกล้ายุยงให้สิรินทาสติแตก นรุตสืบประวัติของลีลาจนพบว่าครอบครัวดลและเดชอดุล เป็นผู้ให้การดูแลลีลามาตลอด รวมทั้งช่วยผลักดันลีลาจนสามารถสร้างธุรกิจของตนเองได้ นรุตเก็บหลักฐานต่างๆไว้เป็นความลับ และเริ่มจับตาพฤติกรรมของลีลาขณะเดียวกัน นรันก็พยายามที่จะวางแผนกลับเข้ามาในบ้านให้ได้ โดยอ้อนทางกัลยา ซึ่งสุดท้ายสิริและนรุตก็ใจอ่อนรักครอบครัวยอมให้นรันกลับเข้ามาอยู่กันอีกครั้ง นรุตมั่นใจว่าลีลาหลอกใช้ศตวรรษ เป็นเครื่องมือ นรุตข่มขู่ให้ลีลายกเลิกงานแต่งงาน และบีบให้ลีลาเลิกยุ่งกับทุกคนในครอบครัวเดชาเลิศรัตน์ แต่ลีลากลับเล่นบทนางเอกผู้ถูกรังแก ยุให้ศตวรรษผิดใจกับนรุตและ ทะเลาะกับสิรินทา ศตวรรษประกาศกร้าวว่าจะไม่ยอมเลิก งานแต่งเด็ดขาด พี่น้องทะเลาะกันรุนแรง ลีลาวางแผนจดทะเบียนกับศตวรรษก่อนที่จะก่อนที่จะจัดการแถลงข่าว งานนี้ชลัมและมัสยาปรากฏตัวขึ้นในงานเพื่อชำระบัญชีแค้นกับสิริและตระกูลเดชาเลิศรัตน์ทุกคน ความแค้นที่มีมากกว่า ยี่สิบ ปีได้เคลียร์กันแล้ว ทำให้ทุกคนช็อกกับสิ่งที่ชลัมได้ทำตลอด รถกับลีลาจะมีบทสรุปความรักอย่างไร ติดตามชมกันต่อในไฟล้างไฟนะคะ